มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัดงานแถลงข่าวทิศทางการขยายโอกาสทางการศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปาง ซึ่งศูนย์ลำปางถือมีการเรียนการสอนมากว่า ยี่สิบ ปี และศูนย์นี้ก็ถือเป็นการขยายโอกาสทางการศึกษาออกมายังส่วนภูมิภาคอีกด้วย เอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันค่ะ
มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ ท่าพระจันทร์มี ห้าสิบ ไร่นะครับ ศูนย์รังสิตมี หนึ่งพันห้าร้อย ไร่บวกบวกกับที่เราให้ เอ ไอ ที และคนอื่นๆเช่าไปเนี่ยที่รังสิตเรามีทั้งหมด สามพัน ไร่โดยประมาณถ้าเห็นภาพนะฮะที่เราพูดกันนี้คือศูนย์ลำปางซึ่งเป็นน้องใหม่ล่าสุดนะครับเรามีพื้นที่จากการบริจาคปริญญาโทรัฐศาสตร์ของธรรมศาสตร์ที่นี่นะครับแล้วก็ ตอนนั้นก็ยังไม่มีการ ได้ที่ดินที่เรานั่งอยู่ที่นี่อยู่นะครับสมัยก่อนก็ จัดการศึกษาก็ใช้วิธีเร่ร่อนไปพอสมควรนะครับส่วนใหญ่ใช้ศาลากลางจังหวัด เรียนหนังสือ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่จะเป็นข้อเรียกร้องของที่นี่ถ้าเป็นส่วนใหญ่ ไม่เว้นแม้แต่คณะนิติศาสตร์นะครับผมเรียนว่าเดิมทีนิติศาสตร์ก็มาเปิดนิติศาสตร์ที่เรียกว่าภาคบัณฑิตนะครับคือคนเรียนปริญญาตรีใบแรกแล้วอยากเรียนปริญญาตรีใบที่สองก็มาเรียนนิติศาสตร์ได้แต่ว่าชาวลำปางอยากได้นิติศาสตร์มากเพราะก็รู้ว่านิติศาสตร์ธรรมศาสตร์เป็นอันดับต้นๆของประเทศนะครับเราก็เปิดนิติศาสตร์ให้
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นที่เป็นสถาบันการศึกษาที่ค่อนข้างจะไกลตัว นะครับที่ คือแตะต้องค่อนข้างจะยากไม่ ก็มองข้ามมองข้ามในที่นี้ไม่ใช่ว่าไม่ไม่อยากไปธรรมศาสตร์คือหมายถึงว่าจัดให้ธรรมศาสตร์เป็นเป็นเป็นมหาลัยอีกระดับหนึ่งซึ่งคนส่วนภูมิภาคเนี่ยจะมองจะมองไม่ถึงจะมองแค่มหาลัยในในภูมิภาคจะมากกว่าโดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาอย่างตัวผมเองจบมัธยมเนี่ย ก็ ก็มองแค่มช.เป็นอันดับแรกโดยเฉพาะคนในภาคเหนือนะครับการก้าวย่างเข้ามาสู่ธรรมศาสตร์ตอนนั้นนะฮะ ตอนนั้นนะครับผมผมต้องใช้คำว่าเป็นการทลายความคิด ของ ของคนส่วนภูมิภาคในเรื่องของ มหาลัยอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับเพราะว่า เริ่มต้นธรรมศาสตร์มาอยู่ที่นี่มาเอา เอ็ม บี เอ ตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งเข้ามาเนี่ยครับตอนนั้นระดับปริญญาตรียังไม่เข้ามานะครับ ก็เลยมี คน เข้าไปเรียนระดับปริญญาโทตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างเยอะและเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
สำหรับการขยายการศึกษาส่วนภูมิภาคมาที่ศูนย์ลำปาง ถือเป็นทิศทางที่ดีที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาที่อยู่จังหวัดแถบภาคเหนือได้มีสถานศึกษาที่ดี และคณะที่จบออกมาสามารถนำมาประกอบอาชีพในชุมชนของตัวเองได้อีกด้วย ซึ่งในอนาคตทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางก็จะมีการเปิดคณะอื่นๆขึ้น เพื่อเป็นการตอบสนองให้คนในชุมชนแถบภาคเหนือ ได้มีบุคลากรที่มีมืออาชีพ และมีคุณภาพมากขึ้นอีกด้วยค่ะ